ก็ดูน้องซาวติดต่อกัน น้องมีคอนติดต่อกัน2-3วันเนาะไม่ใช่2-3วันสี่3-4วันนะคะ ถึงวันที่1ไหม คอนคู่อีกที วันที่7แล้วก็เดือนหน้าน้องมีงานคู่ประมาณ5งานประมาณนั้นทุกคนจะได้เจอกันยาวๆเลยค่ะ ความน่ารักของสองแสบเรา แล้วใดๆคือ อุ้ยบุ๋มยังชอบน้องนุกคุยกับFC เด็กผู้หญิงคนหนึ่งอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวลงให้ดูทุกคนน่ารักมาก เขาคุยกันเขาขอกันเป็นฟงเป็นแฟนน้องเขาก็แบบ น่ารักดีอ่ะเอ็นดู น่ารักมากๆเลยแล้วเขาพูดลุ้นด้วยเขาพูดถึงพี่ปงพี่ปายพี่นุกงอนพี่ปายทำไมตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยพี่นุกโอ้ลุ้นค่ะลุ้นกับน้อง น่ารักแต่ดูซาวคนโก้ก่อนค่ะให้ดูซาวน้องคอนคืนนี้ไปเป็นกำลังใจให้น้องได้นะทุกคน ไปซื้อ stream live ได้ค่ะ
I care you so much ฮูบอ I miss you so much ฮูบอ ออกความจริงใจมาคบกับน้องคารมบอตองความหล่อบ่มี มั่นใจเกินร้อยอายเป็นคนดีมาหามือนี้ พอได้เบิ่งตา ที่นั่งคุยน้ำยามเหงาก็ใจเองมาบ่มีไผพอได้เอินหาซอยเพียนหลอดไฟส่องกอกตะป่าปอนยุกปอนยา ยามบ่สำบาย ขอเป็นปลาแดกให้เก่าที่น้องเอาไปใส่ยังก็แสบเมนูชีวิตเวียนมาหลายแบบออกเลยให้ซอยเรื่องใด หากเฮ็ดให้น้องดีขึ้นเพราะว่าเรื่องงานหรือเรื่องหัวใจ อายพร้อมที่เคียงข้างไปคือปลาแดกโสตายอาตมาหู เดินนางเด้อ I care you so much ฮูบอ I miss you so much ฮู แซ่บ แซ่บ คนบ้านเดียวกันพอซอยกันได้ก็ซอยกันไปยามใดบ้านมาเกิดงานนะโตกันมีน้ำหูน้ำตาบอกมาโลดลา บ่ต้องเกรงใจ ขอเป็นประแดกให้เก่าที่น้องเอาไปใส่ยังก็แสบ เมนูชีวิตเวียนมาหลายแบบ บอกเลยให้ซอยเรื่องใด หากเฮ็ดให้น้องดีขึ้น บ่ว่าเรื่องงานหรือเรื่องหัวใจ ไอ้พร้อมที่เคียงข้างไปคือปลาแดกโซตายอาบน้ำล้างมู เดินนาเดิน I care you so much ฮูบอ I miss you so much ฮูบอ เดินนาเดิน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 นา เดิน เอาหน้าจอขอมาก่อนแล้วกัน หน้าจอขอมาก่อนเอา
หน้าจอรอสาย
เพลงนี้ไม่เคยร้องเลย
อะไรฮะ
คนหัวใจหล่อ
อู้
นานมากแล้ว
ชอบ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 
ชอบเนาะ
ประทับใจประทับใจ
ถามหน้าเวทีรู้จักไหมเนี่ย
พี่โอหรือวะ
พี่โอโอโอกุดง
โอโพเฮ้ย
โอพจนะโอเอนั่นแหละโอหรือเอนั่นแหละ บอกแล้วแม่นบอกมึงบอกให้ฟังกันดิ
โอ้ย เน็ตหายวะ ไปปิดเน็ตผม
อันนี้หน้าจอขอมานะครับหน้าจอรอสายขอมาจัดให้ครับ จัดให้ตามคำขอครับคือจะ ขอในรายการวิทยุเลยนะครับขอเข้ามาได้นะครับผมเอาเป็นสมรายการวิทยุแล้วก็ตู้หยอดเพลงมอบให้กับทุกๆท่านครับ